ฝั่งข้างในตรงนี้ มองเห็นไหมคะ จิ้มฝั่งข้างใน อ่ะ จิ้มฝั่งข้างในแบบนี้ แล้วก็มาจิ้มอีก ตรงนี้ของหลักที่สองของเราก็ฝั่งข้างในเหมือนกันนะคะ ข้างในก็คือตรงนี้ นี่ตรงช่องตรงนี้นะคะ นี่ เราจะจิ้มแบบนี้แล้วเราก็เกี่ยวไหมลอดผ่านมาแบบนี้เลย อ่ะ ก็จะได้แบบนี้ ต่อมาหลักถัดมาเราก็จะจิ้มฝั่งข้างในเหมือนกันนะคะ พอเราจับ มันเป็นสีน้ำตาลนะ เรามองไม่เห็น นี่พอเราจับมาแบบนี้ มันจะมีหนึ่งหลักสองหลักตรงนี้นะตรงหัวของเขา เราก็จะจิ้มตรง นี่ข้างในตรงนี้ จิ้มเข้ามาแบบนี้นะ ต่อมาฝั่งตรงนี้เราก็จะจับตรงนี้ จิ้มเข้ามาแบบนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวไหม ดึงลอดผ่านมาแบบนี้ ต่อมาหลักถัดมาเราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ จิ้มฝั่งข้างในเนาะ นี่แบบนี้ แล้วก็เกี่ยวไหม ลอดผ่าน หลักถัดมาอีก เราก็จิ้มข้างในอีกเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ฝั่งตรงนี้ นี่ จิ้มฝั่งข้างใน ต่อมาฝั่งข้างในอีกนะคะ อ่ะ แล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่านแบบนี้นะคะ แล้วตรงฝั่งชิ้นงานของเราตรงกลางมันก็จะได้ประมาณนี้ นี่ ตรงนี้ก็คือฝั่งข้างในนะคะ ฝั่งข้างนอกของเราก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะ ตรงนี้เป็นฝั่งข้างนอก ชิ้นงานก็จะเป็นแบบนี้ เราจะทำแบบนี้ไปจนถึงตรงนี้นะคะ นี่ จนถึง นี่คงจะวัดดูจากตรงนี้นะ ตรงจุดกึ่งกลางคือตรงนี้นะ นี่เราจะลากมา แล้วเราก็จะเชื่อมมาจนถึงประมาณนี้ เราจะวัดดูจากจุดกึ่งกลางตรงหลักแรกที่เราเพิ่ม